ครึ่งนะครับผม เพิ่มความหวานนะครับผม ใส่ลงไปเลย จานหนึ่งนะครับผม ครับผม ใส่ลูกหนึ่งครับผม ไปเลยครับผม
เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
กราบสวัสดีครับผม เจอกันแล้วครับผมกับเอ๋ซ่าชวนแดกมาแล้วครับผม วันนี้เอ๋ซ่าจะมาทำอาหารแบบเมืองๆ แล้วครับผม หรือว่าแบบไทยๆ เนาะ วันนี้ก็คือนี่ครับผม ต้มส้มตี๋นหมูครับผม วันนี้ผมซื้อตี๋นหมูมาเนาะ กกเรียบร้อยแล้วครับผม ตลาดนัดนะครับผมเนาะ ก่อนอื่นเราจะมาต้มส้มแบบเมืองๆ สูตรของเอ๋ซ่า เรามาดูวัตถุดิบในการทำแบบเมืองๆ กันเลยครับผม นี่ก็มีมะเขือส้มครับผม มะเขือส้มนะครับผม พริกแต้ครับผม พริกแดงจินดาครับผม หอมหัวใหญ่ครับผม มะนาวครับผม นี่จะไคร้เป็นมัดครับผม มีจะไคร้ ข่า ขมิ้นเนาะ แล้วก็คนอร์ แป้งหวานครับ แล้วก็รสดีครับผม กะปิครับผม นี่ก็คือผักชีต้นหอมครับผม หลักๆ ก็เป็นนี่ครับผม ตี๋นหมูครับผม หรือว่าขาหมูนะครับเนาะ นี่ผมกกมาเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะ ก่อนอื่นเราไปต้มน้ำกันเลยครับผม ครับผม ขั้นตอนต่อไปเราใส่น้ำเลยนะครับผม เพื่อจะต้มนะครับผม ใส่นี่ครับผม คนอร์ แล้วก็นี่ครับผม หอมหัวใหญ่ครับผม ก่อนอื่นเราใส่คนอร์ลงไปแล้วครับผม นะครับผม คนอร์สุกก้อนนะครับผม ประมาณหนึ่งก้อนครับผม ต่อไปครับผม หอมหัวใหญ่ครับผม ผ่าครึ่งนะครับผม เพิ่มความหวานนะครับผม ใส่ลงไปเลย ต่อไปครับผม จะไคร้ครับผม ก่อนนะครับผม ซอยหัวขว้างก่อนนะครับผม ตุ๊บครับผม กกครึ่งครับผม ใส่ลงไปเลย ต่อไปครับผม ข่าครับผม ข่าแก่นะครับผม ลงไปเลยครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไป รอให้น้ำเดือดเลย เฮามาใส่ครับผม ตีนหมูครับผม หรือว่าคากิครับผม ก่อนอื่นรอน้ำเดือดนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาเจอกันขั้นตอนต่อไปกันเลยครับผม ครับผม ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วครับผม คนอร์ก็เริ่มละลายแล้วครับผม ต่อไปเฮาใส่ครับผม ขาหมูเลยครับผม ลงไปลวกเลย นะครับผม ขาหมูนะครับผม ต้มส้มขาหมู หรือว่าต้มแซ่บขาหมูนะครับผม ครับผม สูตรของเอ๋ซ่านะครับผม ครับผม ต่อไปครับผม เอามาใส่กะปิเลยครับผม นี่ครับผม เล็กน้อยนะครับผม ใส่ลงไปเลย ต่อไปครับผม รสดีครับผม เพื่อความอร่อยนะครับผม ปรุงไปเลยครับผม เพื่อมันซึมซับเข้าไปในขาหมูเลยครับผม ต่อไปครับผม แป้งหวานครับผม เพื่อความกลมกล่อมนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม คนครับผม คนส่วนผสมที่เราปรุงนี่ ให้ละลายกระจายออกไปเลยครับผม นี่ครับผม น้ำเริ่มเข้มข้นแล้วครับผม เอฟซีทุกท่าน ดูครับ ครับผม เดี๋ยวรอตีนหมูหรือว่าคากิเนาะ เปื่อยสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงหรือว่าผักอย่างอื่นกันเลยครับผม ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผม เฮามาใส่ความเผ็ดแล้วครับผม ความแซ่บแล้วครับผม ก็คือพริกครับผม นี่คือพริกแดงจินดาครับผม เอามาตุ๊บเลยครับผม ตุ๊บใส่เลยนะครับผม เพิ่มความเผ็ดครับผม ผ่าครึ่งเลยครับผม ใส่ลงไปเลย ต่อไปครับผม ความเผ็ดยังไม่พอครับผม พริกขี้หนูสวนครับผม เพิ่มความเผ็ดแหมจานนึ่งนะครับผม นี่ครับผม ตุ๊บเหมือนเดิมครับผม ตุ๊บแล้วนะครับผม นี่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม ต่อไปครับผม มะเขือเทศครับผม เพิ่มความส้มจานนึ่งนะครับผม เดี๋ยว <coughs> เฮาก็จะบีบมะนาวนะครับผม โอ้โห ซุปพริกครับผม กลิ่นพริก อื้อหือ สุดยอดมากครับผม ความเผ็ดครับผม สุมาอภัยด้วยนะครับผม ในการจามการไอนะครับผม นี่ครับผม ใส่ลูกหนึ่งครับผม นี่ครับผม ใส่ลงไปครับผม ครับผม นี่ครับ คนเลยครับผม คนหื้อกระจายเลยนะครับผม หื้อกลิ่นพริกหอมมากๆ ต้มส้มคากิหรือว่าตีนหมูครับผม สูตรของเอ๋ซ่านะครับผม ถึงแม้บ่ใจ้เมืองก็จ้างนะครับผม แต่ก็สูตรของเอ๋ซ่าเนาะ ตางภาคเหนือก็ฮ้องเมืองๆ นะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ มาบีบมะนาว แล้วก็ใบมะกรูดครับผม แล้วติดต่อท้ายด้วยผักชีต้นหอมครับผม เดี๋ยวผมรอสักครู่หื้อตีนหมูหรือว่าคากิสุกสักครู่ครับผม หื้อมันเปื่อยเนาะ ถ้ามันจะเหนียวไปนะครับผม รอใช้เวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับผม
A few moments later.
ครับผม ตอนนี้ก็เริ่มจะใกล้จะเปื่อยแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไป เรามาเพิ่มความเปรี้ยวครับผม ก็คือมะนาวครับผม เอา ใส่เลยครับผม ผ่าเลยครับผม บีบใส่เลยครับผม ความเผ็ดใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะ พริกแดงจินดากับพริกขี้หนูครับผม ต่อไปครับผม ความเปรี้ยวครับผม ก็คือมะนาวครับผม ลงไปเลย หลายๆ ลูกแล้วครับผม ให้มันจี๊ดจ๊าดไปเลยครับผม ครับผม เปรี้ยวสะใจครับผม คนครับผม หื้อน้ำมะนาวกระจายในตั๋วน้ำเลยนะครับผม สมัยนี้ก็มีผงคนอร์เนาะ แบบมะนาวก็มีนะครับผม แต่สู้แบบมะนาวสดๆ บ่ได้นะครับผม ลำไปคนละแบบกันครับผม แต่นี่แบบจัดจ้านสะใจครับผม มากินดูครับผม แซ่บแต๊ๆ แล้วครับผม ครับผม เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยใบมะกรูดแล้วก็ผักชีต้นหอมกันเลยครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ยอดเหมาะ ครับผม ตอนนี้ขาหมู ตีนหมูก็เริ่มเปื่อยแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปเรามา นี่ครับผม ฉีกใบมะกรูดกันนะครับผม เพิ่มความหอมนะครับผม นี่ครับผม ขาดใบมะกรูดไปนี่จะบ่ลำนะครับผม จะบ่หอมนะครับผม ครับผม เรียบร้อยครับผม ขั้นตอนสุดท้ายครับผม ก็คือผักชีต้นหอมครับผม มาแล้วครับผม ก็จะโรยหน้าครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม นี่ครับผม คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับผม สุดท้ายปิดแก๊สหรือว่าปิดไฟนะครับผม เพื่อบ่หื้อผักชีต้นหอมแม้นนะครับผม หรือว่าจ๊ำนะครับผม นี่ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เอฟซีทุกท่าน ต้มส้มตี๋นหมู หรือว่าต้มส้มคากิเนาะ ต้มส้มตี๋นหมูครับผม แบบของเอ๋ซ่านะครับผม ครับผม เอฟซีทุกท่าน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เอาซอกข้าวซอกป๋ามากินกันเลยครับผม กราบสวัสดีครับผม เจอกันครับผมกับเอ๋ซ่าชวนแดกครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมเนาะ ต้มส้มตี๋นหมูหรือว่าต้มส้มคากิเนาะ แบบของเอ๋ซ่านะครับผม ก่อนอื่นนะครับผม ผมขอขอบคุณครั้งหนึ่งนะครับผม ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับผม บ่แม้ว่าต่างประเทศก็ดี ย่านเส้นก็ดี ประเทศไทยก็ดี ทั้ง 77 จังหวัดที่ให้กำลังใจเอ๋ซ่าเรื่อยๆมานะครับผม ผมขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ให้เอฟซีทุกท่าน ซอกข้าวซอกป๋ามากินครับผม หิวข้าวแล้วครับผม เดี๋ยวก่อนนะ ซดน้ำครับ โอ้โห โคตรแซ่บ โอ้ เหมาะ ดูครับ ตี๋นหมูครับผม ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อนครับผม แปลกนะจ๊ะ นี่อย่างต้องเอาข้าวจิ้มกับน้ำหมดอะ โอ้ จิ้มหมด เอาหาพริกก่อนครับ เหมาะ แซ่บ จะไข่ อ๋อ สะใจ แซ่บ เหมาะ ทั้งเปรี้ยว เหมาะหมด ครบหมด จิ้มหมด โอ้ เหมาะแต๊ๆ